สวัสดียามเช้าครับ FC ทุกท่านและพี่น้องประชาชนนะครับ ผมได้ติดตามข่าวสารเมื่อวานนี้ตั้งแต่มีการเลือกประธานสภาก็คืออาจารย์วันนอร์นะครับ แล้วก็มีรองประธานก็คือหมออ๋อง แล้วก็รองประธานอีกท่านหนึ่งของพรรคเพื่อไทย ก็แสดงให้เห็นว่า นะวิธีการเจรจาต่อรองของพรรคก้าวไกลนั้นประสบความสำเร็จ นะครับ ต้องมีทั้งถอยและรุกสองอย่างพร้อมกัน นะฮะเราต้องประนีประนอมนะครับ เราถึงจะสามารถทำงานร่วมกันได้ แล้วก็ชื่นชมพรรคเพื่อไทยนะครับที่นะ มีความจริงใจในการเจรจากับพรรคก้าวไกลนะครับ เมื่อประธานสภารองประธานสภาผ่านเรียบร้อยแล้ว เสียงไม่แตก มันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีว่า การเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นอาจจะไปแบบราบรื่นก็ได้ มองโลกในแง่ดี ประกอบกับคำพูดของนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่า จะน้อมรับกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่10นะที่จะทำงานเพื่อชาติและประชาชนมาใส่เกล้าใส่กระหม่อมในการ บริหารราชการแผ่นดินนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับก็เท่ากับว่านะการแก้ไขเรื่องมาตรา 112 นั้นก็เบาลงนะความขัดแย้งกับอนุรักษ์นิยมนั้นก็น้อยลง ดังนั้นโอกาสที่นายพิธาจะได้เป็น นายกรัฐมนตรีนั้นก็มีมากขึ้นนะครับก็เป็นชั้นเชิงในการเจรจาต่อรองตามทฤษฎีของการเจรจาต่อรองนะครับ ซึ่งถือว่า เอาเป้าหมายเป็นตัวตั้ง ตำแหน่งไม่สำคัญ ใครจะเป็นประธานสภาไม่สำคัญ แต่ขอให้นะเป้าหมายสำเร็จพอแล้วเอาเป้าหมายนะกระบวนการตำแหน่งไม่ต้องเอามาคิดมากนะครับ เราต้องถอยเพื่อรุกนะเพราะฉะนั้น ผมจึงสรุปง่ายๆว่าการที่พิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ในอีกอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่จะถึงนี้ ก็อยู่ที่ว่าการประนีประนอมยอมการประนีประนอมกัน นะครับนะถอยเพื่อรุกข้อแรกข้อ2น้อมนำกระแสพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่10ทำงานเพื่อชาติและประชาชนมาปฏิบัติ แค่นี้แหละครับ พวกสวต่างๆเนี่ยผมก็ว่าเชื่อว่าก็น่าจะยกมือให้พิธาเป็นนายกนะครับ เราจะเห็นว่าพวกสวบางคนมีอยู่ 2-3 คนที่เดินสายออกทีวี ตอนนี้เสียงอ่อยแล้วครับ เสียงอ่อยแล้วครับ นะจะมาใช้ข้ออ้างมาตรา 112 ในการที่จะไม่ยกมือให้พิธาเนี่ยตอนนี้มันก็จะหมดความชอบธรรมเพราะคุณพิธาบอกน้อมรับกระแสพระราชดำรัสของในหลวงนะครับทำงานเพื่อชาติและประชาชน เพราะฉะนั้น จะไปเอามาตรา 112 มาเป็นข้ออ้างในการไม่ยกมือให้พิธาเป็นนายกคงไม่ได้ นะผมยังมีความเชื่อนะครับว่าพิธาจะได้เป็นนายกครับ